สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลทันเกม ช่องที่จะพาคุณไปเจาะลึกทุกมุมของเกมลูกหนัง วันนี้เรามาวิเคราะห์กันกับคู่เด็ดประจำวัน เกมนี้มีอะไรน่าสนใจ ทั้งแท็กติก ตัวผู้เล่น และโอกาสในการคว้าชัย ใครจะเหนือกว่ามาดูกันเลยค่ะ เกมนี้เป็นศึกพรีเมียร์ลีกที่ชื่อชั้นต่างกันชัดเจน นอตติงแฮมฟอเรสต์เปิดบ้านรับมือแมนเชสเตอร์ซิตี้หนึ่งทีมต้องการแต้มเพื่อความอยู่รอด ขณะที่อีกทีมลุ้นทุกแต้มเพื่อการลุ้นแชมป์ค่ะ เริ่มที่ฝั่ง Nottingham Forest จุดเด่นของพวกเขาคือเกมในบ้านที่เล่นด้วยความดุดัน มักเน้นเกมรับที่รัดกุม แล้วรอจังหวะสวนกลับเร็ว โดยเฉพาะการโจมตีจากริมเส้นและลูกตั้งเตะ แต่ปัญหาหลักคือ ถ้าโดนบุกต่อเนื่องนานๆ แนวรับมักเสียสมาธิและพลาดง่ายในช่วงท้ายเกม ข้ามมาดูฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลายังคงเน้นการครองบอลและการเข้าทำที่หลากหลาย จุดแข็งคือการต่อบอลเร็ว ความแม่นยำ และการสอดขึ้นมาทำประตูจากแถว สอง ถ้าซิตี้ได้ประตูเร็ว เกมจะเข้าทางทันที แต่สิ่งที่ต้องระวังคือจังหวะสวนกลับ เพราะถ้าดันไลน์สูงเกินไป อาจโดนเล่นงานได้เหมือนกันค่ะ เกมนี้คาดว่าฟอเรสต์จะตั้งรับลึก เน้นแพ็กเกมรับให้แน่น แมนซิตี้จะเป็นฝ่ายครองบอลและบุกกดดันเกือบตลอดทั้งเกม จุดตัดสินเกมอยู่ที่ความเด็ดขาดในพื้นที่สุดท้ายของแมนซิตี้และความอดทนของแนวรับฟอเรสต์ว่าจะต้านได้นานแค่ไหน คาดการณ์ผลการแข่งขัน ถ้ามองจากศักยภาพทีมและรูปเกม แมนซิตี้ยังดูเหนือกว่าชัดเจน สกอร์ที่มีโอกาสเกิดขึ้น แมนซิตี้ชนะ สองศูนย์ หรือ สามหนึ่ง แต่ถ้าฟอเรสต์เล่นเกมรับได้ดี และสวนกลับได้ผล อาจมีประตูแบบเซอร์ไพรส์ให้ลุ้นเหมือนกันค่ะ และนี่ก็คือบทสรุปการวิเคราะห์ของเราในวันนี้ค่ะ ถ้าคุณชอบแนวทางการวิเคราะห์แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และกด subscribe บอลทันเกม เพื่อไม่พลาดทุกคู่เด็ดจากทั่วโลก เจอกันใหม่คลิปหน้ากับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเข้มข้นเหมือนเดิม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ